โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คือคลิปนี้เนี่ยบ่ได้แบบมาชักจูงหรือชวนเชื่อหรืออย่างใดก็คือแบบมาแบบให้หลายคนได้เบิ่งว่าเอ้าในปัจจุบันเนี่ยยังมีคนเชื่อแบบนี้อยู่หรอ หรือว่าในปัจจุบันเนี่ยเอ้ายังมีคนขอแบบนี้อยู่ติเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคน ความเชื่อหลายๆคนเนี่ยนุ่นนะเคยได้ยินมาว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดจอมปลวกเนาะไปขึ้นอยู่ตรงไหนเนี่ยก็คือแบบ ที่ตรงนั้นเนี่ยจะมีความสุขเจริญรุ่งเรืองว่าซะนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่คุณอนันต์ลองมาขอเบิ่งว่างวดนี้เราอาจจะได้ตัวดีก็ได้นะตาใครดีใครได้เนาะ
ลูกหลานน่ะเป็นคนปึกนะ ให้เห็นจะๆเลย บ่แม่นแบบอ้อมๆแอ้มให้เห็นจะๆแล้วก็ลูกหลานก็สิเลี้ยงสิเกลือละว่าตามธรรมเนียม
แป้งเย็นนะคะจะเย็นชื่นใจเนาะนะช่วงนี้มันร้อน
ขอฟ้าตัวนี้ละ
นี่นะคะ อ๋อนะคะ
โอ้ยลูกหลานปึกแต่ได้
ไม่เห็น
เอาเห็นชัดๆโลดเนาะ ให้เห็นชัดๆโลด
สามบ่
นู่นน่ะเห็นเป็น3อยู่
โชคไผโชคมันเนาะอันนี้ก็บ่ว่ากัน
แต่ว่าก็ลองเสี่ยงดูเนาะ
53 3กับ3กับ8ตัวเดียวกัน
<laughs> มาตัวเดียวกันอีกแล้ว
เจ้าดอก38 53 38นี่นะ
เนาะคิดว่านะคะก็
คืออยู่
ลองเสี่ยงเบิ่งก็ได้
ลองเสียงเบิ่ง
เยอะอยู่เยอะ
ขอสาธุขอ
อธิษฐานนะ
โชคขอลาภ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนได้โชคได้ลาภ
มื้ออื่นจะมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
แต่บ่แน่ได้ส่ง FC เบิ่ง
ให้เห็นชัดเจนแท
ถ้า FC
้
เห็นเนาะ
เขาเห็นน่ะเขาถูกได้
อืมแล้วแต่ตาเพื่อตามัน
ที่ว่าอันนี้น่ะคือ ดวงไฟดวงมันเด้อ
อืม
เห็นบ่คือกันได้อยู่นำกันเห็นบ่คือกันเด้อน้องนุ่นเด้
แม่อยู่คนนึงก็ยังบ่เห็นนะคะ
แล้วแต่ผู้ใดละเห็นน่ะนะ
แม่ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุคน FC ทั้งหลายค่ะมื้อนี้น้องซุนก็อยู่ที่โคกหนองนาเหมือนเดิมนะคะคลิปนี้เรามาถ่ายทำกลางคืนได้หลายคนเอ๊ะจะมาทำอะไรอีกแล้วนะคะคลิปนี้นะคะวันนี้นันๆนี่จะพาเฮาไปทำอะไรคะคุณนันๆวันนี้
เอาอีกแล้วได้มื้อนี้น่ะสิไปขอเลขในจอมปลวกมันนี่มันขึ้นในสวนยาง
<laughs>
งามงามเด้อ FC สิพาไปเบิ่งเด้อว่าเพิ่นละให้แนวเลยตัวเลยก็นำไป
ใช่นะคะ
สิมีเครื่องมืออันนี้คือแป้ง
เครื่องมือว่าซั่นมีอุปกรณ์
เครื่องมือ
<laughs> มีเครื่องมือปฏิบัติเนี่ย
<laughs> มีอุปกรณ์ตัวนี้นะแล้วก็
ขายขำตลอด
เฮาก็ความเคารพเนาะก็มีธูปขันห้าแล้วก็
ขันห้าเนาะค่ะ
ธูป7ดอก
7ดอกธูป 1 ธูปเอ้ยเทียน 1 ธูป
ตามที่เพิ่นว่าเนาะเฮาก็ถามผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าเนาะเจ้าที่เจ้าทางนะสิไปขอเพิ่นเพิ่นอยู่นำเพิ่นก็เฮาก็ ไปขอเลขขอหยังเพิ่นละว่าขอโชคขอลาภ ให้ลูกหลาน
น้านันเคยขออยู่บ่คะน้านันเคยขอจักเทื่อบ่
นานั้นนี่บ่เคยได้เห็นเขาเฮ็ดนานั้นก็บ่เคยแต่เทื่อแรกนี่ล่ะนานั้น
เคยเห็นแต่แบบ
ลองเบิ่ง
ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดเนาะเนาะ
แม่นแม่นอีกอย่างก็เลียวนานั้นก็เลียวเบิ่งอยู่เลียวซีเลียวเบิ่งตลอดเพราะว่ามันอยู่ในกระต้นยาแล้วก็นานั้นก็เลียวเบิ่งคืองามแท้จอมปลวกตัวนี้
อ๋อเดี๋ยว จั่งพาไปเบิ่ง
สักมื้อพอดีได้จังหวะน้องนุ่นมาพอดีนี่ก็เลยสิมาขอ
เนาะนะคะเดี๋ยวรอติดตามเนาะแล้วก็แบบว่าอันนี้คือแบบเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ก็ แม่นแม่น แม่นนานั้นก็นาส่วนสำหรับนานั้นนานั้นมักนะ
ขึ้นไว้ทั้งคลิป
นานั้นน่ะ
นั่นๆนี่เชื่อสุด
อืม
สายมูเตลู
ๆเออนั่นสายมูสายพึ่งดวงพึ่ง
แม่น
<laughs> พึ่งทุกอย่างอะ
พึ่งตัวเองเพราะเราพึ่งดวงพร้อมนานั้นน่ะ
<laughs> พึ่งทุกอย่างสายมูเนาะ
แต่ก็แล้วแต่บุคคลเนาะก็แล้วแต่นะ
ใช่โคกเฮานี่ก็คือแบบ
แม่น
บ่มีทั้งพญาบึ้งเนาะขอไปแล้วก็คือแบบออกจริงๆงวดหนึ่งแบบเต็มๆมาจริงมาพองวด2พันมาออกงวดถัดไปเนาะงวดนี้อะ
อืมแม่น ออกน้ำหลังถ้า FC ตามนั่นสิถูกนานั้นน่ะถูกอยู่แล้วเพราะนานั้นนั่นเป็นคนตามเลขตัวเก่านั่นก็ถูก
ใช่ แม่น ตามจนกว่าจะออก <laughs> จนกว่าจะออก
ตาม จนออก
<laughs> ถ้าบ่ออกก็ตามอยู่นั่นนะจั่งใดก็ต้องออก
ค่ะมันถูกตอนที่เฮาคอมันนั่นน่ะเต็มๆเลยนะนั้นสิได้100 200พู้น
เฮ้ยอะไร100 200นะครับลอตเตอรี่ใบละ100 200 นะคะทุกคนไม่สนับสนุนนะคะหวยใต้ดินนะคะเราสนับสนุน
เออ นั่นล่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็คลิปนี้เราก็ รอดูว่าเราจะได้เลขตัวใดเนาะจะมื้ออื่นเช้าเราจะพาเบิ่งแต่ตอนนี้นี่เราจะพา
ลองเบิ่ง เฮาสิมื้อนี้นั่นเฮาสิ
ไปย่างไปเบิ่งกับบ้าน
ไปทาแป้งซะก่อน
เอ๊ะจังเลยแน่นะคะคล้ายๆพญาบึ้งเลยนั่นน่ะเนาะแต่ว่า
อืม แม่น
พญาปลวกนี่ก็คือเราเอิ้นพญาปลวกเราเอิ้นจอมปลวกเนาะเพิ่นมาแบบสร้างเรือนอยู่เนาะมันเป็นแบบผุดขึ้นมาแบบ
อืม จอมปลวกก็ได้พญา แม่น จากแต่ก่อนนั่น
ดิน เป็นอย่างงี้เลย
จากแต่ก่อนน่ะส่ำแป้งนี่ล่ะ อันนี้มันก็หลายปีแล้วเนาะมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม เป็นปีแล้วตินั่นน่ะ
หลายปีแล้วนางนุ่นแต่ก่อน
โอ้หลายปีแล้ว
น้อยๆแล้วก็
อะนะคะ
อันนั้นก็เลียวเบิ่งตลอด
เขาบอกว่าเป็นโตคล้ายๆมดเนาะแต่ว่า
แต่นั้นบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นโตนะ
อ๋อไม่เคยเห็น
บ่เคยเห็นโตมันแต่ว่าเห็นเป็นจอมปลวกแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
แต่เขาบอกคล้ายๆมด เนาะแต่
สังเกตเบิ่งดู
คล้ายมดแต่เป็นสีขาวนะคะจะประมาณนี้แต่น้องนุ่นก็บ่แน่ใจว่าเคยเห็นบ่แต่ว่าเราก็รบกวนอีกแล้วนะคะก็รบกวนปลวก
จ้ะ
<laughs> รบกวนจอมปลวกอีกแล้วเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคือคลิปนี้เนี่ยบ่ได้แบบมาชักจูงหรือชวนเชื่อหรืออิหยังใดก็คือแบบมาแบบให้หลายคนได้เบิ่งว่าอ้าวในปัจจุบันเนี่ยยังมีคนเชื่อแบบนี้อยู่เหรอหรือว่าในปัจจุบันเนี่ยอ้าวยังมีคนขอแบบนี้อยู่ติน้องนุ่นเป็นคนรุ่นใหม่นี่คือบ่รู้จักเลยว่าอ้าวบางคนอ้าวยังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องจอมปลวกนั้นนี้อยู่ติแบบว่าเราก็ บ่ได้รู้เลยนะคะบ่ได้เข้าใกล้ในจุดนี้พญาบึ้งนุ่นก็เฮ้อมีแบบขอจั่งซี้นำติเห็นมีพญาปลวกจอมปลวกอะมีแบบนี้อีกเหรอนะคะแต่อันนี้เป็นไซส์แป้งนะคะแต่บ่รู้ว่าจะไซส์เอจั่งไหนเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันเนาะก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะหลายคนที่เข้ามาเบิ่งอิสีนุ่นนี่มันชวนงมงายหรือเปล่า <laughs> ไม่นะคะก็พามาเผยแพร่ให้ดูว่าในปัจจุบันยังมีคนเชื่อแบบนี้อยู่แล้วก็ ความเชื่อส่วนบุคคลนั่นแหละค่ะก็ย้ำคำเดิมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขึ้นไว้ทั้งคลิปเลยนะคะไปกันเลยไปดูกันเลยค่ะ
ไปเขาได้ไปอยู่ตรงตรงไป ตรงไป สมุนก็ได้การเนาะ โอ้มาน้องนี่พร้อมค่ะเบอร์ตัวใหญ่ขนาด
โอ้มีหยอดพร้อมนะคะ อยู่เทิงๆค่ะ
เด้อนี่งาม นั้นบ่ได้เว้าอีเล่นได้เว้าอีหลีนะ
อ๋อเป็นปลายปีแล้วเนาะ
ถอดเกิบก่อนไป
มีเขียดพร้อม
ถอดเกิบก่อนก็ได้นะ
มาเฮาโชคเฮาลาภลูกหลานเด้
ทอดได้น้องนุ่นทอดเกิบเลย
อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยโพดภายลูกหลานได้อึดยะ
ทอดเกิบ
ปะหมองได้คันยายเฮามันรุ่งเริงเหิงเฮิมเฮาโคกนี่ก็เฮา
อ๋อนั่น
มีโชคมีลาภเฮาร่ำเฮารวยเด้อวิทย์นี้วิทย์ศิลป์ได้สิได้มาเอ็ดมาสร้าง
จิ้งเหลนจิ้งเหลน โอ้ยเอ้าที่ดู ตื่นหมด
ก็คือแบบอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนเขา
ให้มันรุ่งเริงเหิง
ความเชื่อหลายๆคนเนี่ยคุณนเคยได้ยินมาว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดจอมปลวกเนี่ยไปขึ้นอยู่ตรงไหนเนี่ยก็คือแบบ ที่ตรงนั้นเนี่ยจะมีความสุขเจริญรุ่งเรืองว่าซั่นนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่คุณอนันต์ลองมาขอเบิ่งว่างวดนี้เราอาจจะได้ตัวดีก็ได้นะตาใครดีใครได้เนาะมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวพามาเบิ่งแต่เช้านะคะ ทุกคน เริ่มพิธีกันเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้คือในที่เอ็นโคกหนองนาของเราในยี่มองสวนยางนะคะ
อยู่สวนยาง
อยู่สวนยางเราเองเด้บ่แม่นว่าของไผเด้
นี่ นั่นน่ะผ่านตลอดนี่นั่นก็เลียวเบิ่งอยู่นี่
อืม
นี่ตอนกรีดยางเนาะค่ะเบิ่ง
ยางก็เห็นเลียวเห็นแต่ว่าบ่ได้จังหวะพอดีน้องนุ่นมาก็
เนาะพอดีอยากให้ FC ได้สูตรแล้วรับกันเนาะแต่ถ้า ยังไงก็นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอย้ำจุดนี้เลย
เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลานก็มาขอ โชคขอลาภเด้อมื้อนี้น่ะ มาอยู่ บริเวณนี่ก็ เพิ่นก็จะให้เฮาให้ได้โชคได้ลาภแล้วว่า เบิ่งแยงตลอดนี่ก็ มื้อนี้ก็เลยมื้อดีแล้วมื้อนี้สิมาขอทาแป้งให้มันหอมเด้อ ลูกหลานก็บ่ได้มาลบมาลู่นะให้ออกวันที่16เด้อ แบ่งโชคแบ่งลาภให้ลูกหลานนะ
สองตัวสามตัวครับ
เดือนไหนเดือน
เดือนวันที่
16 ตุลา
16 ตุลานี่ล่ะ
16 ตุลา
2564
2564ให้ออก3ตัวนะ
อืม
ลูกหลานน่ะเป็นคนปึกนะให้เห็นจะๆเลย
อืม
บ่แม่นว่าอ้อมๆแอ้มๆให้เห็นจะๆแล้วก็ลูกหลานก็สิเลี้ยงสิเกลือล่ะว่าตามธรรมเนียม เออสาธุ
ทาแป้ง
แป้งเย็นนะคะจะได้เย็นชื่นใจเนาะโซนนี้มันร้อน
ขอทาตัวนี้ล่ะ
นี่นะคะ อ๋อนะคะนี่
เออ คืองามแท้อันนี้
ให้น้องนุ่นพร้อมมั่งหนึ่งให้น้องนุ่นทาพร้อมมั่งหนึ่ง
ถ้าบอกเดียวกันเลย
ทาน้องนุ่นทามั่งไหนก็ได้
มันเข้ามา
ทาใต้ลงมา
ทาใต้ลงมาก็ได้นู่นนะ
ทาใต้ลงมา
ไม่นี่ตรงนี้นี่นู่นตรงที่
วางออกมา
เออตรงนั้นแหละ
ภาษา
ตรงที่มันเรียบๆที่เราจะเห็นตัวง่ายๆนะลูก
เอาใส่อีก
ใส่เยอะๆขอสาธุขอ
ใส่เยอะๆใส่เยอะ
อธิษฐานนำ
โชคขอลาภ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนได้โชคได้ลาภกันนะ
เวิร์งกว้างๆให้มัน
บ่ได้มารบกวนนะก็แม่นอนกันลูกหลานก็มาขอนี่ได้ เป็นอยู่ของเขาก็ได้
อยู่ดีมีแฮง
มีแห้งได้ให้สู้ได้ลาบ ก็แม่นเห็นตอนนี้แหงคักเด้ เห็นตอนนี้นะมื้ออื่นเช้าเพิ่นบอกว่าให้
ๆเห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่หันไปตูแล้วนะ นั่นเห็นอยู่บ่นะเป็นตูแล้วนะ
ซื้อมา
ไหน
นั่น
เฮ้ยเหมือนเลข
กล้องมาถ่าย
เหมือนเลข3เลย นะคะน้องนุ่นก็
ถ่ายก็ได้นะถ่ายกล้องถ่ายไว้หน่อย
เอ้ยเห็นเมื่อกี้นี่เป็นเลข55
เห็นเจ้า
ยับเข้าไปซูมเข้าไปอยู่
ที่เรา
ซูมเข้าไปอีกอยู่
โอ้ยลูกหลานพูดจะได้
เอาเห็นชัดๆโลดเนาะ เห็นชัดๆโลด
3บ่
นุ่นเห็นเป็น3อยู่แต่ว่าไม่เห็นตัวอื่น
เอ้ยเห็นที่แรกเอ้ยเห็นเป็น55แต่เอ้ยเห็นแบบนี้เป็น35เป็น38
นั่นล่ะ35 38 มันออกเลขออก38มันออกตัวเก่า
แม่
มันออกอยู่แล้ว
ที่เขาว่ามันจะออกตัวเก่าอยู่บ่38นะเจ้าเห็นคือข่อยเนาะ
แม่น
มีเลข3มีเลข8
ที่แรกเอ้ยเห็นเป็น55บัดนี้เห็นเป็นเลข3นี่นั่นมันจะเป็น33 38
ชัดปึ๊กบ่เห็น
เออคันลูกหลานเว้าถือก็ให้ได้โชคได้ลาภเด้อ
เออเห็นแมน83เห็นแล้ว
ใส่ละ
ซาดนี่ซาด
เห็นแต่8เอ้ยเห็นแต่3
นี่83เห็นปะ เอ้ยนี่83เนี่ย เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเป็น
มันเลขตัวนี้เราออกอีกบ่มันออกอะไร
มันออกแล้ว
มันออกอะไรเราออกอีกบ่เรื่อมื้ออื่น ทำไมมาเบิ่งเขาอยู่ตัวเก่าก็สิเอาตัวนี้นะ
50 50 50 50
นะคะผู้ใดตาดีผู้ใดใจเด็
ตัวนี้นะมันเห็น คือกว้างนะตัวนี้
เลขศูนย์เลขศูนย์กว้าง
เจ้าเห็นไหม
เลขศูนย์ก็เลข
ตัวนี้นี่มันเลขไทยบ่เลขไทยบ่
ห้าไอ้ก็เห็น
เลขศูนย์ก็เลขห้ากว้างๆเคยอุ๋ยว่าเป็นเลขศูนย์
08เลขไทยนี่เป็นเลข6เลข6
ไม่เห็นแล้ว เห็นแต่ศูนย์ตอนเนี้ย
นั่นนะ05จังหวะเลขห้า
086
ไหนไหนนั่นเลขห้านั่น
นี่เลขไทยเขาเห็นเป็นเลขไทยนี่
เลขห้าอยู่ไหน
ปึ๊บปึ๊บขึ้นมา
เอานะคะไปดูใกล้ๆเลยนะคะ
เลขศูนย์ด้วยอยู่
เบิ่งนะคะตาผู้ใดได้
086เลขไทยเลขไทย
แล้วแต่
เขาเห็นเป็น05
ใครดีใครได้เอาใครดวงดีใครเห็นว่าคือการนี้ค่ะแบบความเชื่อส่วนบุคคลเนาะทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เอาอีบอกขอท้าอีกบอก
ท่าอีแน่ขอท่าอีแน่
เอาขอยัง
ขอท่าเพื่อความชัดเจนเนาะ
บ่แจ้งบ่ฮู้มีแต่คนตาบ่ดีนะ
ไม่เห็นชัดเจนแล้วเนาะ
342 บาท
ตัวนี้บอก
ใส่แล้วไม่ได้เห็น
คือตัวนี้3 3แล้วมา4เลข2เลข2ไทย
3 3 3 3ชัดเจน ลูกหลานผมพี่ทุกคนพูดกันนี่
38 34 32นี่ เบิ่งเด้อเบิ่งฮันนี่เด้อ นี่ เบิ่งแค่ฮันนี่เด้อนี่ เห็นบ่เลข3ทางใต้นี่เลข4ตัวนี้นั่น เห็นหรือยัง นี่เบิ่งนี่นี่น้องนุ่นนี่มาเบิ่งนะแม่พี่ มาอยู่ทางนี้ถ้าอยากเห็นนะเห็นไหมเลข3เลข2เลข4เห็นหรือยัง หรือยังไม่เห็นอยู่
ไม่เห็นตา จึงแสงหลายแล้วตาฟ้าแล้วตอนนี้
จ้องไหนเนาะจ้องไหนก็มัว
เมื่อกี้คือจ้องแบบเต็มทีเลย
3
3 4เขายังเห็น
3ไม่เห็นอยู่3
3 4 3 3 3 4 3 3เอาจะเจอได้ปู่เนี่ยเอ้ยมันเพออยู่ในนี้ก็ได้ปึกหนา
238เห็นอยู่
นี่ได้โชคได้ลาบได้ขัดเอ็ดพอหาวนี่นะ
เขาเห็นแล้วนี่นะ บน34เห็นบอใบไม้ก็แต่ไม่ใช่นอนหนูเป็นลอลิง แล้วก็34เขาเห็น
เอาละเด้อ
บน แล้วนุ่นเห็นไหม
โอ้โจมันงามเลยเนาะเนาะ
ท้าบอกใหม่บอกเห็นแล้วบอกเห็นที่เจ้าเห็นแล้วบอก
ก็คือเขาว่าอะไรบน34
ทาไว้เลยนั้นหลายๆมองนุ่นทาเลยลูกหลายๆมองที่มันเป็นเวิร์กเรียบๆเลยลูกทานี่ก็ตัวจอมเพิ่นนี่ขออนุญาตเพิ่นแน่เออ
ลองมาอีกสักเถอะแล้วพอมันปึก
ลูกน้องนุ่น
ลูกหลานกับปึกหนาเด้อ
ตัวไม่ก็เห็นเลข8แล้วเขาเห็น85ใช่
นี่บ่
เออ85 385ใช่
385
385อิวเห็นปะ
อยู่เห็นแต่เลขแปด
นี่385 385
เลข8เห็นแล้วบ่แจ๊นั่น
385นี่385นั่นบ่เห็นหมดเลย
เห็นแวบๆก็เห็นเลข3กับเลข8แวบบอก
85
นั่นก็ไปทั้งจะเลื่อย
3 3มาแล้ว
38นั่นเลย
เนาะ ก็ออกแล้ว
เห็นบ่นี่ เห็นบ่
เว็บเห็นตัวอะไรเว็บเห็นบ่
ไม่เห็นได้ยัง
23ตัวนี้
ไม่เห็น
238ยังเห็น
ยังไม่เห็น แล้วแล้วหนูนะ
กับ 34ตัวนี้นะ238กับ34
มื้ออื่นจะมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
แต่บ่นี้ได้ส่งเฮฟที่บ่
เห็นชัดเจน
ถ้าเอฟที่
เห็นเนาะ
เห็นน่ะเขาถือได้
แล้วแต่ตาเพื่อตามัน
ดวงไฟดวงมันเด้อ เห็นบ่คือกันได้อยู่กันเห็นบ่คือกันได้น้องได้
แม่ยูคนก็ยังบ่เห็น
แล้วแต่ผู้ใดละเห็นนะนะ
แม่ค่ะมื้ออื่นเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อเช้าพามาเบิ่งอีกรอบนึงเนาะว่าผู้ใดจะเห็นเป็นตัว
จะนั่งลง
เพราะว่าตอนนี้ก็คือต่างคนต่างเบิ่งนี่ก็คือ
เอายังล่ะแม่บัดนี้
ลางคนก็เห็นตัวนึงลางคนเห็นตัวนึงนะคะน้องนุ่นเห็นแค่เลข3ตัวแล้วก็ไม่เห็นอีกเลย <laughs> นะคะนี่จากมือจะมาเบิ่งมือเช้าจะมาเบิ่งอีกเนาะนั้นเนาะ
เราจะมาเบิ่ง
เพื่อความแน่ใจและชัดเจนเนาะและ FC หลายคนเบิ่งได้เดี๋ยวเมื่อกี้นี้อาจจะเห็นแล้วก็ได้เนาะก็โชคหวังว่าโชคจะเข้าข้างคุณนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะไปกันเลยเรา
งามอยู่งาม
งามนะ
เขาจะมีโชคระเบิดนี่เพิ่นมาอยู่เพื่อถิ่นที่ของเฮา
ที่ของเฮา
นี่แหลมจ้อย
โอ้ มือจังว่าเบิ่งรอบเนาะ
เห็นจะแบบโตแดงอยู่ครึ่งเด้อมือ
มือเช้าตัวเด็กครึ่งก็จะง่าย ง่ายแน่นอน
ได้ดี งามแท้เห็นทางงามเต็ม
ไปค่ะทุกคนวันนี้ก็เช้าวันถัดมาแล้วนะคะเช้าวันที่หลายๆคนรอคอยเนาะเป็นวันนี้ที่รอคอยนะคะ แต่ว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องทุกคนไอทั้งหลาย <laughs> ไปค่ะใกล้แล้วนี่ นี่ค่ะทุกคน แต่มาเบิ่งอีกรอบนึงเนาะว่าใครจะเห็นตัวใดนะคะ เมื่อคืนนี้มัน ไฟแจ้งจนตาแล้วรู้แบบเป็นแบบพาเลยแบบเขาจึงแสงหลายพอด อ่ะมาเบิ่งอีกจักรอบดูว่าเมื่อตอนเช้านี้จะเห็นเป็นตัวเก่าบอที่เห็นเมื่อคืนนะคะ นี่เราต้องเบิ่งก่อน
มาฮะก็สิถ่ายไปเบิ่งนี่จ้ะ
นั่น55หรือ53
53ก็เห็น53ก็เห็น
453 43หนุน
ไม่เห็น
นี่ก็เลข3นี่ถ้าดูไกลๆนี่เป็นเลข
ไม่เห็นไม่เห็นดูไม่เป็นเลขไม่เป็นเห็นแค่3เมื่อคืน อย่างเดียว
ขึ้นไปทางพุ่นได้ ขึ้นไปทางพุ่นเลข5ไปพุ่นก็เลข3ไปพุ่นแม่ติจะเห็นคือข่อยอยู่เนาะ
ดูแค่ในวงนี้พอ มายืนอยู่พี่ก็เห็น
3ก็เห็น53
นี่นู้นมายืนนี่ แม่จะเห็นเป็นเลข 8กับเลข3ไหม นู่นเอาแม่ให้นางเลงตัวนี้สองอันนี้
เออ
เอามายืนตรงๆเอา มองดู
3เห็นแต่3จังมา เห็นแต่3อย่างเดียว
คือเห็นทั้งนี้ทั้งนั้นเห็น อันนั้นไปเห็นอันนี้เป็น53 53หรือ55ก็ได้นี่ นี่ อันเดียวกันนี่53ก็55นี่เลข5นี่เลข3หรือ55ก็ได้
นะคะก็
ข่อยได้ข่อยเห็นขึ้นไปตรงนี้ข่อยก็เบิ่งอยู่
ค่ะทุกคนก็มาเบิ่งตอนเช้าแล้วถ่ายเบิ่งกลางคืนนี่อาจจะคนก็อาจจะเบิ่งค่อยซาดเป็นนี้มันเลยพามาถ่ายเบิ่งตอนเช้านำเพื่อหลายคนอาจจะเห็นตัวเลขที่ชัดขึ้นแต่น้องสีนุ่นส่วนตัวนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมน้องนุ่นนี่เห็นแต่เลข3ตั้งแต่เมื่อคืนเห็นแต่3อย่างเดียวตอนเช้ามาเห็นแค่3ไม่เห็นเลขอื่นเลย ก็เลยบ่แน่ใจแต่ว่า ไม่เห็นเมื่อคืนนี่แหละเหมือนจะเป็นเลข0แต่ว่าแบบ บ่แน่ชัดนะแต่ว่าคุณอนันต์นี่เห็นเป็นตัวเลยขนาดนั้นนะ
นั้นน่ะเห็นเลข5กับเลข3ลอง FC ให้น้องนุ่นถ่ายนี่ไปแล้วลอง FC ลองเบิ่งเด้อว่าสิเห็นคือกันบ่
ไปตามมันเนาะ
ตามไปตามมันห่างเทือน โชคไปโชคมันเนาะอันนี้ก็บ่ว่ากัน
แต่ว่าก็ลองเสี่ยงดู
53 3กับ8ตัวเดียวกัน
<laughs> มาตัวเดียวกันอีกแล้ว
ด้านดอก38 53 38นี่นะ
คิดว่านะคะก็
คืออยู่
ลองเสี่ยงเบิ่งก็ได้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็น้องนุ่นนี่บริพาทุกคนที่จะมางมงายหรือว่าซักจูงให้มาซื้อ เรื่องแบบประมาณแบบนี้ได้แต่ว่าคือนุ่นนี่พาแบบมาเผยแพร่ดูว่าในปัจจุบันนี้ยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่มีการขอหวยขอเลขขอเบอร์นำแบบพญาปวกนำพญาบึ้งนำโคตรคูณอย่างสิในอนาคตอาจจะพาไปขออยู่ต้นคูณก็ได้นะเพราะว่าโคตรคูณออกหลายหลายคนก็ขอมามี FC ขอมาได้แบบเป็นว่าเขาอยากแบบอยู่ดีอยากมาเอ็ดหรืออย่างสีได้นะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นความเชื่อหลายๆคนนี่บอกว่าถ้าเกิดปวกนี่แบบไปอยู่จุดใดนี่ก็คือแบบมันทำให้จุดนั้นนะแบบเจริญรุ่งเรืองว่าซั่นนะคะนี่เห็นพญาปวกอยู่ จอมปลวกนี่ประมาณ2มองคนอันนั้นตรงนั้นด้วยใช่ไหม นี่ มีอันนี้มองใหญ่เนาะแต่ว่าหลายปีแล้วใช่ไหมคะ
ใหญ่กว่าหมู่
หลายปีแล้ว
งามพร้อม
งามงามพร้อมแล้วก็มีแบบ จอมขึ้นน้อยหนึ่งนะคะ
สังเกตว่าต้นที่แหลมๆสิใหญ่ขึ้นอยู่ว่าระยะนี้ละตอนนี้สำนี้อันนี้มัน ก่อมันไปเรื่อยๆอยู่
บ่แสดงว่าเฮาสิปล่อยไปเลยเฮาบ่ทำลายบ่ได้
จะปล่อยเพิ่นไว้ตามธรรมชาติเลยเนาะค่ะเพราะว่า
บ่ได้กรีดยังนะ
เพราะว่ามันเป็นอาณาจักรของแมลงเนาะกว่าจะขึ้นในขนาดนี้เนโอนะคะ
จอมปลวก
นะคะก็เกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้พร้อมแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้เนาะจะไม่ได้พลาดคลิปหน้าวันน้องจะพาอีกกิจกรรมอย่างหม้อที่โคกหนองนาหรือว่ากิจรีวิวอย่างอีกหรือว่าอาจจะมีพาไปขอเลขเด็ดแบบนี้อีกที่ไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมาเนาะเห็นเลขไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายงานนี้ปังๆทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดี
นุ่นเห็น
พ่อเห็นอะไรนะ
358ชัดไหมนี่
บ่เห็นเห็นแค่3อย่างเดียว
358ไงนุ่นเห็นไหม358เอ้านุ่นยังบ่เห็นบ่
เห็นแค่3เมื่อคืนอ่ะ
3นี่3นี่นั่น
อันนี้นะคันบอก5
5 5 5ตัวนี้นะ
3 5 8
3 8 5 3ตัวนี้4ตัวนี้4
ตัวนี้เบิ่งแล้วนี่8
ธรรมดา
แล้วแต่
823นี่เลข2เลข3 823เดี๋ยวจะเบิ่งอันเลขอันที่ว่าบนค่ะบนยังคือเก่าอยู่นี่บอไอ้ใบไม้ลอลิงกับ34บน
อุ้ยไปเห็นแบบนั้นนะ
เขาก็เห็นอันนี้ได้นั่นนี่
ชื่อลอกกับเราอ่ะบอกตรง
นี่ยังคือเก่าอยู่เขาเบิ่งเมื่อคืนก็เห็นบอใบไม้ลอลิงนี่บน3 4 3ตัวนี้ครับเบิ่ง823นี่เขาเห็นนี่823
เห็น5 3 5 3 5
แป
8